نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านนะครับ การที่เราได้อยู่ร่วมกับผู้คนในการทำภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางด้านดุนยา หรือเป็นภารกิจทางด้านศาสนาก็ตาม หรือบางทีในกลุ่มบางกลุ่มทำทั้งดุนยาด้วยแล้วก็ทำเรื่องของศาสนาด้วย ทั้งหมดเนี่ยในการอยู่รวมตัวกันทำในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม พี่น้องเคยรู้หลักไหม ที่จะทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ยสามารถประคับประคองซึ่งกันและกันไปสู่จุดหมายที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ คือประสบความสำเร็จในการทำงานร่วมกัน แน่นอนอย่างยิ่งการทำงานร่วมกันเนี่ยผมยังไม่เคยเจอแม้แต่กลุ่มเดียวนะ ขอย้ำกับพี่น้องว่าแม้แต่กลุ่มเดียวเนี่ยยังไม่เคยเจอ ที่จะไม่ประสบปัญหาใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าการทำงานตรงนั้นจะอยู่ในเรื่องของดุนยาได้หรือในเรื่องของศาสนาก็ตามแต่ มีปัญหาเกิดขึ้น ชัยฏอนเนี่ยมันไม่ยอมหรอกที่จะให้เราเนี่ยรวมตัวกันแล้วทำความดีรวมตัวกันแล้วทำงานเพื่อรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์หรือรวมตัวกันแล้วทำงานดะวะห์เพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ที่จะมันจะปล่อยให้เราเนี่ยมีความราบรื่น มีความรักมีความสามัคคีมีความผูกพันช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างแน่นแฟ้นเนี่ยชัยฏอนไม่ปล่อยเราอย่างนั้น ยุแย่ แย่คนนั้นหน่อยแย่คนนี้หน่อย สร้างความหล่อหลอมให้เกิดความรู้สึกกับคนคนหนึ่งแบบนั้น มาหล่อหลอมความรู้สึกให้กับอีกคนหนึ่งแบบนี้และในที่สุดสังคนนี้ก็ชนกัน ขัดแย้งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน สิ่งสามประการนะครับที่เคยบอกกับพี่น้องวันนี้จะมาย้ำในประการที่สองนะครับ สามประการที่เคยบอกกับพี่น้องว่าเป็นอาการ เป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ในการทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะในองค์กรในชมรมในกลุ่มในสมาคมในมัสยิดหรือในโรงเรียนก็ตาม สิ่งสามประการเนี่ยขาดไม่ได้ เพราะในเมื่อว่าชัยฏอนยังไม่เลิกที่จะยุแยให้เราเนี่ยเกิดการบาดหมางกันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เราต้องทำสามอย่างนี้ ข้อที่หนึ่ง ต้องซอบัร ซอบัรแปลว่าอดทนอดกลั้น ซอบัรอย่างเดียวไม่พอ ซอบัรแล้วต้องให้อภัย กับความไม่ดีงามกับข้อบกพร่องกับข้อตำหนิที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงาน อดทน อภัย สองอย่างนี้พอยังยังไม่พอ ต้องอิสลาห์ อิสลาห์เนี่ยแปลว่าการปรับปรุงแก้ไข อดทนอภัยแก้ไข สามอย่างนี้เป็นอาการ นะครับที่ ที่เคยฟังอุลามะบางคนบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ในการทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะการทำงานดะวะห์การทำงานเพื่อรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์เผยแพร่สอนศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย สามอย่างเนี่ยขาดไม่ได้เลย ขาดซอบัตพัง เอาซอบัตแต่ไม่อภัยก็พังเหมือนกัน เอาซอบัตแล้วอภัยแล้วแต่ไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็พังเหมือนกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ สามอย่างเนี่ยวันนี้จะเน้นข้อที่สองว่าเรื่องของอภัยเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกกลุ่มในการทำภารกิจร่วมกันพี่น้อง เราจะเป็นครูฟัดดูอีนจะเป็นครูสอนกุรอานจะเป็นอิหม่ามมัสยิดหรืออาจจะเป็นผู้นำสหกรณ์หรือจะเป็นผู้ที่บริหารในเรื่องใดก็ตามนะครับต้องพยายามนะนะซีฮะห์ กล่าวแนะนำตักเตือนให้แก่คนที่อยู่ในกลุ่มทำงานด้วยกันเนี่ยเราจะต้องทำสามอย่างนี้ให้สำเร็จ ถ้าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นเราทำสามอย่างนี้สำเร็จนะอัลฮัมดุลิลละห์ กลุ่มนั้นก็จะสามารถประคับประคองเดินหน้าต่อไปได้ด้วยความมั่นคง แต่ถ้าหากว่าซอบัตไม่เป็นอภัยไม่เป็นไม่แก้ไขปรับปรุงเลยยังไงก็ตามสิ่งที่เรากำลังทำงานร่วมกันเนี่ย จะประสบความล้มเหลวไม่ช้าก็เร็ว นี่คือสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่มันจะเกิดขึ้น อย่าลืมนะสามข้อเนี่ยพี่น้อง เราอยู่ร่วมกันเนี่ยต้องต้องอดทนนะ สองต้องอภัยนะ อดทนอภัยแล้วต้องอิสลาแก้ไขในการแก้ไขเนี่ยพี่น้อง แก้ไขแล้วบางทีครั้งแรกสำเร็จแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัลฮัมดุลิลละห์ ต้องแก้ไขครั้งที่สองอาจสำเร็จมาอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัลฮัมดุลิลละห์แก้ไขแต่ละครั้งบางครั้ง ทำเร็วเนี่ยก็ไม่สำเร็จ ก็ต้องค่อยๆ เปลี่ยนแปลงค่อยๆบอกค่อยๆเตือนค่อยๆให้โอกาสค่อยๆที่จะสอนเขาให้ปรับปรุงแก้ไขและในการแก้ไขตรงนี้มันก็ต้องกลับมาสู่ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองคือซอบัตแล้วก็อภัยซอบัตแล้วก็อภัย จนกระทั่งสามารถแก้ไขปัญหาสำเร็จ ถ้าในกลุ่มแก้ไขสามอย่างนี้สำเร็จแล้วไม่ต้องแคร์ให้ทั้งสิ้นพี่น้องเดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อในการทำความดี พอทำสามอย่างนี้สำเร็จนะซอบัตอภัยแล้วก็แก้ไขเนี่ย ทำสามอย่างนี้สำเร็จแล้วเนี่ยนะพี่น้อง แน่นอนอย่างยิ่งสังคมบางทีมันก็ยังยังตำหนิยังกล่าวหายังดูถูกยังพูดกันแนะกันแหนไม่ต้องไปสนใจสังคม เดินหน้าต่อ และข้อแนะนำของผมนะครับอีกอย่างนึงก็คืออย่าหยุดทำดี สบัดกันแล้วอภัยกันแล้วแก้ไขปรับปรุงกันแล้วแล้วก็อย่าหยุดทำดีทำดีเรื่อยไปกัดฟันทำความดีเรื่อยไป นี่แหละเป็นสิ่งที่จะนำเราทั้งกลุ่มนี่แหละ ไปสู่การได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เน้นข้อที่สอง ข้อที่สองคือการอภัย มาอ่านหะดีษดูแล้วนี่นะ การอภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงส่งมาก สองหะดีษด้วยกันเนี่ยที่อ่านดูแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ชอบเหลือเกินอยากจะมาบอกกับพี่น้องและพี่น้องฟังหะดีษสองบทนี้แล้วต้องคิดต่อนะ ท่านอับดุลลอฮิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้รายงานว่าท่านรอซูลได้รายงานอย่างนี้ยารอซูลุลลอฮ์กัมนะฟูอานิลคอดิม โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ แต่ละวันเนี่ยเราจะอภัยให้แก่คนใช้เนี่ยกี่ครั้งดี ฟอซอมาตะ อับดุลลอฮิบนุอุมัรบอกว่าท่านนบีนิ่งเงียบไม่ตอบ ซุมมะอาอาดะอะลัยฮิลกะลามจากนั้นท่านอับดุลลอฮิบนุอุมัรถามปัญหาเดิมนี่แหละกัมอะฟูกัมนะฟูอานิลคอดิม โอ้ท่านรอซูลเราจะอภัยให้แก่คนใช้เนี่ยกี่ครั้งในหนึ่งวันเนี่ยเราจะอภัยให้เขากี่ครั้ง ฟาซอมาตะ ท่านนบีนิ่งเงียบก่อน สองครั้งนั่นนะถามสองครั้งในคำถามเดียวกันนบีก็เงียบ ครั้งแรกเงียบครั้งที่สองเงียบ ฟะลัมมากานะฟิสซาลิซะอับดุลลอฮิบนุอุมัรถามสามครั้งเลยครั้งที่สามถามท่านรอซูลก็กล่าวตอบอย่างนี้นะครับ อิอฟูอันฮุฟีกุลลิเยามินซะบะอีนะมัรรตัน จงอภัยให้แก่คนรับใช้เนี่ย คนใช้ก็คือคนทำงานร่วมกับเรานี่แหละเขาอยู่ใต้การปกครองของเราอยู่ใต้การบริหารอยู่ใต้การดูแลของเรา ต้องอภัยให้แก่คนที่อยู่ใต้การบริหารของเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบครั้ง อันนี้ไอ้คำว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบอย่างเนี้ยนะมันไม่ได้หมายความว่า เลขเจ็ดสิบเป๊ะๆครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดไม่อภัยแล้วไม่ใช่ อันนี้เป็นสำนวนภาษาอาหรับ เราต้องเข้าใจว่าคำว่าเจ็ดสิบซะบะอีเนี่ยซะบะอีเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเนี่ยหมายถึงอภัยให้แก่เขาวันละมากๆอภัยให้เขาวันละมากๆอาจจะไม่ถึงเจ็ดสิบก็ได้อัลลอฮ์ใครกันล่ะพี่น้องที่จะทำความผิด ทำความผิดกับเราที่เป็นผู้บริหารทำความผิดกับเราเป็นผู้ที่ อะไรล่ะเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลเขาเนี่ยถึงเจ็ดสิบครั้งในวันเดียว ไม่มีหรอก สำนวนตรงนี้จึงบ่งชี้ถึงการที่ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราเนี่ยอภัยให้แก่คนรับใช้เนี่ยวันหนึ่งมากๆอาจจะถึงเจ็ดสิบอาจจะน้อยกว่าเจ็ดสิบ คือให้อภัยส่งเสริมให้อภัยมากๆนี่คือสำนวนความหมายของหะดีษบทนี้ อภัยมากๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริม เพราะการที่เราอภัยให้แก่คนร่วมงานอภัยให้แก่คนที่อยู่ใต้การดูแลของเราอภัยให้แก่คนที่อยู่ใต้การปกครองใต้การบริหารของเราเนี่ยอภัยแต่ละครั้งได้อะไรเอามาดูหะดีษบทที่สอง อภัยแล้วไม่ใช่อภัยฟรีๆนะ หะดีษท่านอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานเอาไว้นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีบอกว่า วะมาซาดัลลอฮุอับดันบิอัฟวินอิลลาอิซซา ท่อนหนึ่งของหะดีษเฉยๆเอาตรงเป๊ะๆเลยจากที่เราจะนำเอามาพูดคุยกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เพิ่มพูนให้แก่บ่าวคนใด โดยการที่เขาอภัยเนี่ย โดยการที่เขาอภัยให้แก่คนอื่นเมตตาต่อคนอื่นยกโทษให้แก่คนอื่นอัลลอฮ์จะไม่เพิ่มพูนอะไรให้แก่บ่าวคนนี้นอกจากอิซซา เกียรติยศอันสูงส่งณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แปลว่า ทุกครั้งที่มีการอภัย เกียรติยศอันสูงส่งดารอญะห์ ความสูงศักดิ์ที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์เกียรติอันสูงส่งที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์เนี่ยขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งเรื่อยขึ้นไป ซึ่งเราจะได้รับในวันอาคิเราะห์ ดังนั้นท่านนบีจึงส่งเสริมเหลือเกินให้อภัยและมันเป็นข้อหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ในการที่เราจะได้ทำงานร่วมกันในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ หันกลับมาดูตัวเรา ตัวเราเนี่ย ได้ฝึกฝนในการให้อภัยกันมากน้อยเพียงใด ฝึกฝนไหม เราบางครั้งไม่ได้ฝึกฝนเลยนะ ในการที่จะให้อภัย โดยเฉพาะคนในครอบครัว บางครั้งไม่ได้ฝึกฝนเลยในการที่จะให้อภัยโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานที่เจอกันทุกวัน พี่น้องจำไว้นะ ถ้าเราอภัยให้แก่คนอื่นไม่เป็นเนี่ยนะ พี่น้องจะเกิดความรุ่มร้อนเกิดความเครียดเกิดความทุกข์ระทมเกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่สบายอกสบายใจไม่มีสมาธิในการทำงานไปตลอด ถ้าอยู่กับเพื่อนทั้งวันก็ตลอดทั้งวันที่เราจะอยู่ในสภาพที่คร่ำเครียด มันไม่โล่ง แต่ถ้าสักวันหนึ่ง เราเจอกันแล้วเนี่ยเปิดใจคุยกัน ชี้แจงในปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คุยกันดีๆฉันพี่น้อง แล้ว การคุยในวันนั้นมันไปถึงจุดที่เราอภัยให้แก่กันและกันอัลลอฮฺอักบัร จำไว้นะพูดคุยกันแล้วมันถึงจุดถึงจุดที่จะทำให้เราและกับเขาเนี่ยอภัยให้แก่กันและกัน ลุกขึ้นแล้วก็จับมือกันด้วยความยิ้มแย้มลุกขึ้นแล้วก็กอดกัน ด้วยการที่เรายกโทษให้แก่กันและกันนะตรงนั้นจุดนั้นพี่น้องจะมีความสุขอย่างที่สุด แล้วทุกครั้ง ผมนี่ก็เคยมีปัญหากับเพื่อนๆเคยมีปัญหากับครูบาอาจารย์ด้วยกัน โอ้บางทีเป็นปีเหมือนกันที่มีปัญหากันหลายๆปีด้วยซ้ำไปบางทีอัลลอฮ์รู้สึก ทุกครั้งที่เจอหน้าเนี่ยผมเองบอกตรงๆว่าผมเนี่ยไม่สบายใจนี่เหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะ เอ๊ะจะทำยังไงดี ที่จะทำให้เราเนี่ยเจอหน้าเขาแล้วเรารู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เจอหน้าเขาแล้วเรารักเขาเราเป็นห่วงเขาเราหวังดีกับเขาและการเป็นห่วงเขาหวังดีแก่เขาขอดุอาให้แก่เขาช่วยเหลือเกื้อกูลเขานั่งปรึกษาหารือกับเขาเนี่ยทุกขั้นตอนที่กล่าวมาตรงนี้ได้ผลบุญหมดเลย เอ๊ะจะทำยังไง ก็นำไปสู่การพูดคุยกันนำไปสู่การทำงานร่วมกันแล้วก็ค่อยๆเข้าใจกันแล้วก็ตอนนี้บอกตรงๆอัลฮัมดุลิลละห์ เจอกับเพื่อนคนนี้อัลฮัมดุลิลละห์มีความสุขเจอกับเพื่อนคนนี้ทีไรขอดุอาให้เขาทุกครั้งเจอกับเพื่อนคนนี้ทีไรสลามกันแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันโดยตลอดอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องสภาพเช่นนี้นะใจของเราจะมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่จะเยียวยา ข้อบาดหมางระหว่างเรากับพี่น้องร่วมศาสนาระหว่างเรากับคนทำงานร่วมกัน ไม่มีอะไรที่จะเยียวยาได้ดีไปกว่าการอภัยให้แก่กันและกันพี่น้อง อย่าไปถือศักดิ์ถือสี อย่าไปบอกกับตัวเองว่าอภัยให้แก่เขาก็เสียฟอร์มโอ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่แน่จริงโอ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ไม่เป็นฮีโร่อย่าไปคิดอย่างนี้เลยพี่น้อง เจอพี่น้องของเราร่วมศาสนานี่นะพี่น้องเจอแล้วให้มีความสุขเจอแล้วให้เราอยากที่จะ เข้าสลามกับเขาในใจนึกขอดุอาให้แก่เขาถามสารทุกข์สุขดิบกับเขามันมีความสุขพี่น้อง แต่ถ้า เจอเขาแล้วเนี่ยมีแต่ความเครียดมาอีกแล้ว ในใจนึก สาปแช่งนึก ด่าทอเขา แล้วเราก็จะเครียดไปตลอดแหละ ตราบใดที่เขายังอยู่ต่อหน้าเรา ถามตรงๆพี่น้องศาสนาใช้ให้เราทำอย่างนี้เหรอ เจอพี่น้องร่วมศาสนาแล้ว ในใจรังเกียจในใจนี่ รู้สึกอะไรนะอึดอัดในใจนี่ยังโกรธยังเคืองเขา ถามว่าเรามีความสุขเหรอในสภาพเช่นนั้น ไม่มีความสุขใดๆทั้งสิ้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกำชับ ให้เราเนี่ยอภัยเพราะการอภัยเนี่ยมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำให้เราได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์แล้วก็ทำให้ความสุข เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างอย่างมากมายทีเดียว ต้องฝึกต้องคิดที่จะให้อภัยนะครับพี่น้องมันเป็นหลักในการอยู่ร่วมกันที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในการทำงานร่วมกันนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.